สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็ตาเกิดพารวยก็พามา ตามติดเลขปฏิทิน ปีขาลนะครับสำหรับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่ง งวดนี้นะครับเป็น งวด ที่สามนะครับ ซึ่งเป็นงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า นะครับเพราะว่าวันที่สิบหกนั้นนะครับเป็นวันมาฆบูชานะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับผมก็ เมื่อเมื่องวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผมก็ได้ ขยาย ตัวเลขให้พี่น้องดูนะครับก็ มีเลข ห้าเลขสี่เลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ ก็ไปเข้าไปพลาดอยู่ที่เลขล่างนะครับ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะครับของผมได้สี่ศูนย์นะครับ ตามนี้นะครับ ของผมจะได้สี่ศูนย์นะครับอ่าสี่ศูนย์นะครับ ผมขยายไว้ก็เป็นสี่ศูนย์นะครับ ในส่วนงวดนี้นะครับงวดนี้นะครับ ปฏิทินปีขานสำหรับ เดือนกุมภาพันธ์นะครับปีเสือ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ก็มาในในลักษณะแบบนี้นะครับ มาลักษณะแบบนี้ ลากลงมา แล้วก็ วงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขอดมาหน่อยนึงอย่างนี้ แล้วก็ลากลงอย่างนี้นะครับซึ่ง เป็นตัวเลขก็จะประมาณ สี่หรือห้าตัวเหมือนเดิมนะครับ เลขตัวแรกนะครับเลขตัวแรกนะครับตัวนี้ ตัวแรก นะครับก็จะเป็นเลขสี่ นะครับ ตัวที่สองตัวนี้ เป็นเลขห้า ตัวที่สามนะครับ มันจะเป็นขอดหัวแบบนี้นะครับ ตัวที่สามผม เห็นเป็นเลขแปดนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ตรงนี้ เป็นเลขหนึ่ง อ่าตรงนี้ก็ อาจจะมีซ่อนไว้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเลขศูนย์นะครับ มีตัวเลขอยู่ห้าตัวประมาณนี้นะครับซึ่ง ก็ พี่น้องเห็นด้วยกับผมหรือ เห็นต่างยังไงก็ส่องดูนะครับสำหรับ เลขปฏิทิน ประจำปีขานนะครับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นงวดที่สามนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ ก็สรุปแล้วก็ จะจับคู่ได้ก็ประมาณนี้นะครับ มีเลขสี่ เลขห้า เลขแปด เลขหนึ่ง แล้วก็เลขศูนย์นะครับ จับคู่ถ้าเกิดจะจับคู่ก็จะได้อยู่ประมาณ อ่า สิบกว่าตัวนะครับมีสี่ห้า สี่ห้าโอ้ปากกาไม่ชัดนะครับ มีสี่ห้านะฮะ สี่ห้า สี่แปด สี่หนึ่ง แล้วก็สี่ศูนย์ อ่า แล้วก็จะจับเรียงกันไปอย่างนี้นะครับ อ่า ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ นะครับ แปดหนึ่ง แปดศูนย์นะครับ ตามนี้นะครับ จับคู่ได้ประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็ ไปเลือกไปเก็งเอานะครับก่อนที่ลอตเตอรี่จะหมดนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใด ชอบก็ตามได้นะครับไม่ชอบก็ผ่านได้เช่นกันนะครับเพราะว่า ผมให้เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทาง รอ หน้า เลขปฏิทินของวัดคำชะโนดนะครับซึ่งเขาจะส่งมาให้ตามหลังนะครับ วันนี้ก็ ดูปฏิทิน ปีเสือไปก่อนนะครับรอปฏิทินคำชะโนดมาวันไหน เดี๋ยวผมก็จะขยายคลิปให้ดูนะครับทำคลิปให้ดูนะครับซึ่ง งวดที่แล้ว นะครับก็ยังมีสามศูนย์แปด สามแปดนะครับ งวดนี้ก็เช่นกันนะครับผมก็ ไปจับ ลอตเตอรี่ เป็นเลข แปดสามนะครับ เพราะว่าเลขแปดสามปีที่แล้วนี่ ออกไม่ต่ำกว่าห้างวดนะครับ ผมว่าเลขตัวนี้มันยัง ต้องตามหาประเด็นอยู่นะครับว่าแปดสามทำไมมันมาเยอะจัง นะครับนะฮะ ตามนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมจะทำคลิป เกี่ยวกับหน้าปกสลากนะครับอีกคลิปหน้ารอนะครับรออีกสักวันสองวันนะครับ นะ แต่คลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ กด กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับช่องตาเกิดพารวยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ